ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็วันนี้มาอัปเดตพอร์ตกันนะครับว่าเดือนที่ผ่านมากับอีก สิบสี่ วันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับพอร์ตผมนะครับ ก็มีทั้งขายออกเพิ่มเข้า แล้วก็มีปันผลนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนการอัปเดตพอร์ตนะเป็นทุกต้นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าชอบลืมแคปพวก performance ของพอร์ตไว้นะครับ โอเคครับมาเริ่มกัน ก็เดือนที่ผ่านมานะครับพอร์ตเขียวแล้วครับผม บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบสอง เหรียญ แล้วก็เงินลงทุนทั้งหมดนะครับ นี่เลยครับ เท่านี้เลยครับ ผมว่าที่บวกขึ้นมานะครับ ตอนนี้อาทิตย์ต่อไปหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยมันอาจจะลงนะ เพราะว่าเป็น <laughs> ช่วงลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็มาดูกันครับว่าพอร์ตผมใคร perform ดีสุดนะครับ ก็ยังคงเป็นเจ้าเดิมครับ เอส ซี เอช ดี บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แกลงยากมากเลยนะครับ เอส ซี เอช ดี ต่อมาครับเป็น Visa ครับที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ สิบหกจุดสองแปด เหรียญ แล้วก็นี่ครับตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้าพอร์ตเข้ามาครับ ก็คือ Nvidia นั่นเอง หลังจากที่ผมทบทวนดู earning ดูไตรมาสดูดู financial statement แกนะครับ ดูข่าวดูนู่นดูนี่มา สุดท้ายครับตัดสินใจนำเข้าพอร์ตมาแล้วครับ ก็อย่างคลิป Nvidia คลิปก่อนที่ผมทำนะครับ ก็ผมเริ่มเห็นว่าตัวเลขการเติบโตเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วนะครับ หลังจากที่มันบูมขึ้นไปแล้วมันเริ่มนิ่งเนี่ย ผมก็ตัดสินใจลง Nvidia นะครับผม ก็หลังจากเพิ่งเริ่มทำ position นะครับ ก็บวกขึ้นมาครับ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์แต่ตัวนี้ตอบอะไรไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะมีลงไปติดลบแล้วก็ขึ้นมาบวกเร็วมากนะครับ ต่อไปครับ Apple ครับที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้ก็ตอนแรกคิดจะนำออกจากพอร์ตเหมือนกันครับ แต่พอดูพวก financial statement แกก็เก็บไว้ได้ครับ ยังคงเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งครับ Apple ต่อมาตัวที่ผมเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ Figo ครับ ตอนแรกผมว่าผมจะรอรอราคานะครับ ดีๆ แล้วค่อยเข้านะครับ แต่ว่าโอ้โหมันไม่ลงสักทีนะครับ ก็เลยเข้ามันเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวทั้ง Nvidia นะครับ แล้วก็ Figo ผมจะโชว์ว่าผมลงที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับ เอ วี จี โอ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเริ่มจะไม่ build position แล้วนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเริ่มเฉื่อยช้านะครับ แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ต้องดูว่าไตรมาสต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาครับตัวที่ผมเพิ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับ เอ็ม เอส ซี ไอ ตัวนี้กับ Figo เนี่ยคล้ายๆกันครับ เป็น Financial เหมือนกันครับ Figo ก็เป็น Financial Software นะครับ ก็หลังจากที่ติดตามแล้วก็ดู ดูไตรมาสของแกเนี่ยผมก็แล้วก็ดู stat ย้อนหลังนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ครับสำหรับ สอง ตัวนี้ที่ผมนำเข้ามาใหม่ก็ต้องดูว่าต่อไปแกจะ perform ยังไงนะครับวันนี้ก็เพิ่งเข้ามานิดเดียวเองครับ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ต่อไปครับ ที เอส เอ็ม ตัวนี้ก็ลงไปค่อนข้างนานนะครับ หลังจากที่อเมริกาเริ่มเลือกตั้งนะครับ แล้วก็มีทรัมป์พูดถึง China ว่าจะไม่ ส่งพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์ให้จีนนะครับ ก็ร่วงลงไป ตอนนี้ก็เหมือนเริ่มกลับมาครับ ก็ติดลบไปครับ หนึ่ง เหรียญ โอเคครับ ถือยาวๆครับตัวนี้ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาคือ อาร์ เอ็ม เอ ที นะครับ Applied Material บิวมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ อันนี้ก็โดน เหมือนกันครับ โดน ห้ามส่งออกให้จีนครับ ก็ต้องดูว่าไตรมาสต่อไปเนี่ย ตัวเลขที่ส่งให้จีนเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ต่อมาครับ ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับ Constellation Energy นะครับ ก็เป็นหุ้นพลังงานนิวเคลียร์นะครับตัวนี้ ก็ตอนแรกนะครับผมคิดว่าผมจะขายทิ้งไปแล้วนะตัวนี้ แต่ก็เอออยากขอเก็บไว้แล้วละกันนะครับ เก็บไว้ยาวๆเลย แล้วก็ผมจะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาด้วยนะครับ จะไปเพิ่มให้ตัวอื่นแทนนะครับผม ก็หลังจากเลือกตั้งล่าสุดที่ฟังดีเบตก็น่าจับตามองครับสำหรับหุ้นพลังงานสะอาดนะครับ ต่อมาครับ Google ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าผูกขาดนะครับ แล้วก็คู่แข่งก็เริ่มเข้ามาอย่าง ChatGPT นะครับ Search Engine อะไรอย่างนี้ ก็ลงไปครับ เหมือนจะเริ่ม rebound กลับมานะครับ ผมก็เพิ่งเข้าไปรอรอนานเหมือนกันแบบคิดว่าจะลงไปแตะแบบร้อยสี่สิบนะครับ พอแตะร้อยสี่สิบถ้าน่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้อยประมาณร้อยสี่สิบแปดสี่สิบเก้าผมก็เข้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสม ก็ตัวนี้ก็ Google Cloud เริ่มดีขึ้นมาครับ ก็น่าติดตามครับ ผมก็ยังคงถืออยู่นะครับ ต่อไป Microsoft ครับ ตัวนี้ก็อยู่ในพอร์ตมานานครับกำลังลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับกำลังจะดันฟิโก้ขึ้นไปเป็นแม่ทัพนะครับ ผมว่าไม่น่าจะต้องพูดถึง Microsoft เยอะนะครับ เพราะว่าน่าจะไว้ใจได้ครับ นิ่งๆ แล้วก็ ค่อนข้างมั่นคงนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ จากเดือนจากครั้งที่แล้วที่อัปเดตนะครับ ผมได้ขาย JP Morgan ไปหมดเลยนะครับผมทำไมถึงขายเหรอ เพราะว่าผมเริ่มผมมองว่าหุ้นธนาคารเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เหมาะกับผมนะ เพราะว่าแน่นอนแล้วมันอาจจะเติบโตค่อนข้างมั่นคงนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีเวลาเยอะครับ ยังไม่ค่อยต้องการหุ้นธนาคารเท่าไหร่นะครับ ก็เลยตัดสินใจขายออกหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูด้วยครับว่าขายไปแล้วกำไรเท่าไหร่อะไรยังไง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพอร์ตที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ กำลังเล็งครับ เล็งที่จะเพิ่มเข้าพอร์ตมา มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่ได้เข้า position นะ เพราะว่าราคาพุ่งขึ้นไม่หยุดนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Mastercard ครับ ไม่ได้เข้าสักทีนะ เพราะว่าราคาแกขึ้นไม่หยุด ก็กำลังจะเข้าอีกเหมือนกันครับ ก็เอาไปยืนคู่กับ Visa เลย ก็จะสังเกตพอร์ตผมนี่ตอนนี้จะเป็นซอฟต์แวร์กับ Financial ซะส่วนมากแล้วนะครับ ก็ส่วน เอส ซี เอช ดี ก็ให้ทำหน้าที่ของมันไปเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันสักนิดหนึ่ง เริ่มจาก Fico ก่อนเลยนะครับ ที่ผมเพิ่งเข้า position ราคาแกนี้ยังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่องครับ นี่คือช่วงที่ผมเข้าไปครับประมาณ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะครับ แกก็ขึ้นไปเยอะพอสมควรนะครับ รอลงมาเหมือนกันครับ อยากจะเข้าอีก ต่อไปครับที่เพิ่ง build position ขึ้นมาก็คือ Nvidia ครับ นี่คือสามไม้ที่ผมเข้าไปนะครับ ก็มีที่ ร้อยเก้า ครับ แล้วก็มี ร้อยห้า แล้วก็ ร้อยแปด นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเริ่มอ่อนแรงนะครับ อาจจะลงมาอีกนะครับ ก็รอลงมา เก้าสิบ เหมือนครั้งครั้งนี้นะครับ รออยู่เหมือนกัน ก็ยาวๆครับ Nvidia กำลังมีข่าวดีที่จะส่งออกให้ซาอุด้วยนะครับ แล้วก็ไตรมาสหน้าไตรมาสสำคัญนะครับ ว่าตัวเลข Blackwell จะเป็นยังไง ก็ถ้าส่ง Blackwell ตามที่แกประกาศไว้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อไปผมมีถ้าจำไม่ผิดผมมีเข้า เอ ซี เอช ดี ไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แปดสิบเอ็ด ก็รออาจจะเข้าอีกทีนึงเร็วๆนี้นะครับ ต่อไปเป็น Applied Material ครับ หรืออมัดที่ผมเรียกนะครับ เพิ่งเข้าไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ หลังจากที่ ซี พี ไอ ค่า ซี พี ไอ นะครับ ดีขึ้นนะครับ ก็เลยเหมือนเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้น หรือว่าที่หน้าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยดีดขึ้นมาครับ ต่อไปเป็น Google ครับ นี่ครับที่บอกว่าลงมาถึงต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็เข้าเลยนะครับ แล้วก็แกดีดขึ้นมา สังเกตว่าผมนี่ตาม Google ทุกครั้งที่มันขึ้นเลยนะครับ <laughs> ก่อนจะขึ้นก็เข้า แล้วก็ก่อนจะขึ้นก็เข้า นี่ขึ้นมาก็เข้าไปสองสามไม้นะครับตรงนี้ ลงมาอีกก็ขึ้นก็เข้าอีก ก็อยากให้มันลงมา หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกันครับ ก็จะเข้าไม้ใหญ่ๆเหมือนกัน ก็ยังผมมองว่ามันยังไม่ค่อยแย่นะครับ เพราะว่า Google Cloud เนี่ยก็โตมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเจ้าใหญ่อย่าง Microsoft แล้วก็ Amazon เนี่ยเป็นรุ่นพี่อยู่ แต่ผมว่าต้องดูครับว่าหลังจากที่ Google ใช้จ่ายใน Google Cloud ไปค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเป็นยังไงในไตรมาสต่อไปนะครับ ต่อมาที่เพิ่งเข้าไปมี Apple ครับ ก็เข้าไปตรงนี้ไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็มีเนี่ยเป็น เอส ซี ไอ ที่เพิ่งเพิ่มเข้าพอร์ตมาใหม่นะครับให้ดู JP Morgan นะครับที่ผมขาย ผมขายไปตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่โอเคอยู่เหมือนกัน ขายเสร็จมันร่วงเลย เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับ ขายก็ก็โอเคครับกำไรมา ก็จะให้ดูนะครับ นี่ครับที่ผม ขายหุ้น JP Morgan ไปนะครับ ดูว่าเรากำไรไปเท่าไหร่นะครับกำไรไป แปดจุดหนึ่งหนึ่ง หรือ โดน หักภาษีนิดนึงก็กำไรมาสู่ แปดจุดศูนย์เก้า เหรียญครับ ก็ถือว่ามาต่อยอดให้ตัวอื่นๆครับผม ต่อไปไปดู ปันผลบ้างครับ ที่เพิ่งเข้ามาน่าจะมีวีซ่าครับเพิ่งจ่ายปันผลมาให้นะครับ ศูนย์จุดสามสี่ หลังจากหัก tax แล้วนะครับ แล้วก็มี ซี อี จี ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วก็ Microsoft ครับผม เกือบ หนึ่ง เหรียญครับมาอามาดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ต่อไปครับคิวต่อไปเป็น Google ครับ รออยู่เหมือนกันครับ วันที่ สิบหก ว่าจะได้สักเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับสำหรับปันผลครับ ก็จะมาดูว่า performance เป็นยังไงนะครับ ถ้าเทียบกับ เอส แอนด์ พี นะครับผม ห้าร้อย ก็ตอนนี้ถือว่ายังยังแพ้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับอันนี้คือเทียบกับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาครับ ไม่เป็นไรครับเพิ่งเพิ่งเริ่ม position ก็ให้มันค่อยๆโตไป แล้วก็มาดูพอร์ตในดามกันครับ ก็ตามนี้นะครับ จริงๆมันจะเหมือนกับใน Yahoo นะ เพราะผม track ไว้เหมือนกันนะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้ครับ สุดท้ายเราไปดูว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงสักนิดหนึ่งดีกว่า ถ้ามองจากตัวเลขเนี่ย Core ซี พี ไอ ก็ดีขึ้นนะครับ ซี พี ไอ เริ่มนิ่งครับผม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซี พี ไอ ปีต่อปีนะครับ ก็นิ่งแล้วครับ แล้วก็ Core พี พี ไอ นะครับ ดีขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ พี พี ไอ เดือนต่อเดือนนะครับ ก็ดีขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวเลขคนว่างงานครับ เพิ่มขึ้นมา ทุกอย่างเริ่มนิ่ง แล้วก็ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ต้องดูว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราไปดูอาทิตย์หน้าเป็นยังไงนะครับ อาทิตย์หน้าที่ต้องจับตามองก็คือตรงนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ที่เขา forecast กันไว้ก็คือจะลงมาประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แต่ผมอ่านนู่นน่ะนี่ก็มีอาจจะมีบางคนที่คิดว่ามันอาจจะลงมา ศูนย์จุดห้า เลยก็ได้นะครับ ก็ต้องติดตามครับ วันพฤหัสที่ สิบเก้า ครับ ตอนตีหนึ่ง อาจจะไม่ได้นอนครับ <laughs> ผมยังไม่ค่อยทำ position เยอะนะครับในอาทิตย์นี้ เพราะว่าผมจะเก็บไว้เข้าทำ position ในช่วงวันพุธนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันลงมาแน่นอนครับ ผมคิดว่าหุ้นเนี่ยก็จะลงตามนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าอีกไม้หลังจากที่มันเริ่มนิ่งนะครับผมก็รอดูว่าจะเป็นไปอย่างที่ผมคิดไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดตพอร์ตใน week นี้นะครับ ก็คิดเห็นอย่างไร หรืออยากถามอะไรเกี่ยวกับพอร์ตผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เจอกันเมื่อเราเจอกันครับผม